สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้วันที่ 7 กรกฎาคม ปี 2567 ครับ มาหว่านปุ๋ยข้าว ข้าวนาหว่านครับ อายุได้เดือนหนึ่ง บันทึกไว้เนาะ สำหรับการเฮ็ดนาปีละเทื่อ นาปี <laughs> บ้านเฮาก็เฮ็ดนาปีครับ นาหุ้นกับเทวดาเพิ่นว่าซั่นนะครับ ที่จริงเทวดาเพิ่นบ่ได้หุ้นนำดอก <laughs> เนาะ ก็คือนาธรรมชาติล่ะพี่น้องครับ อาศัยน้ำฝน คันฝนบ่มาต้องตามฤดูก็ลำบากจักหน่อยเนาะพี่น้องครับ อันนี้ก็ฝนมาอยู่ครับ มาแบบเรื่อยๆ แต่ว่าบ่พอทันที่สิได้หลายพอปานใดนะครับ อันนี้ทางลุ่ม ที่ลุ่มว่าซั่นนะครับ มันก็สิมีน้ำ อีกส่วนหนึ่งบ่มีน้ำ มีน้ำอยู่ประมาณนี่ล่ะ 2 ไร่ นา 10 กว่าไร่ครับ มื้อนี้ก็อากาศดีอยู่ครับ แต่ก็ร้อนจักหน่อย ก็เลยมาหว่านปุ๋ย บ้านเฮาว่าปุ๋ยแตกกอบ่นะครับ ปุ๋ยแรกนี่แหละนะครับ ผมก็ซื้อมาสูตร 16 16 8 จักถืกบ่ถืกพี่น้อง พี่น้องใช้สูตรใดหว่านเทื่อแรกเนาะ บอกกันมาแหน่ครับ ใช้หว่านแตกกอนะครับ ผมก็นี่ล่ะ เดาเอาว่าเป็น 16 16 8 นี่แหละนะครับ สอบหนึ่งก็ 900 กว่าบาท 960 970 950 แล้วแต่ยี่ห้อเนาะ ปีนี้ก็ปุ๋ยบ่แพงปานใดดอก ปีกายแพงกว่านี้ครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นสูตรน้อยลงกว่านี้ครับ เป็น 16 8 8 อิหยังทำนองนี้นะครับ สิอยู่ประมาณ 700 ประมาณนี้ล่ะนะครับ แต่ผมก็เลือกเอานี่ล่ะ คิดว่าน่าสิดีอยู่ 16 16 8 ว่าซั่นนะครับ 960 บาท เอา ก็หว่านเอาครับ ซุปีก็ใส่ประมาณจัก 4-5 สอบ จ้างเพิ่นก็บ่แพงปานใดดอกครับ บ้านเฮาจ้างก็อยู่ประมาณสอบละ 100 ค่าหว่าน 100 บ่เกิน 200 ประมาณนี้แหละนะครับ แต่ว่าอันนี้มันพอกระเทินนะครับ หว่านจักประมาณสอบหนึ่งนี่แหละ บริเวณน้ำมันที่มันเป็นลุ่มที่มีน้ำขังนี่มันอยู่ประมาณไร่เศษๆ นี่ครับ ก็เลยหว่านชุดนี้ก่อนเนาะนะครับ เดี๋ยวอีกชุดต่อไปให้ฝนมาก่อน น้ำจักเพียงอันเคิ่งแข้งยังค่อยไปหว่านนะครับ อีกส่วนหนึ่งมันบ่มีน้ำนะครับ คันหว่านไปเพิ่นบอกว่ามันสิเสียปุ๋ยแล้วว่าซั่นนะครับ ต้องถามทางท่านเกษตร เพิ่นบอกว่าคันหว่านปุ๋ยให้มีน้ำก่อนเด้อว่าซั่น คันบ่มีน้ำนะอย่าไปหว่าน ปุ๋ยมันระเหยถิ่มซื่อๆ เพิ่นว่า ก็หว่านในส่วนที่มันมีก่อนเนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งจักอาทิตย์หนึ่ง 2 อาทิตย์ เผื่อมันมีน้ำก็จั่งสิมาหว่านนะครับ หว่านบ่ไหวก็สิได้จ้างเพิ่นละนะครับ อันนี้ล่ะก็บันทึกไว้เนาะพี่น้องครับ บรรยากาศแต่ละปีสำหรับการเฮ็ดนา ปีหนึ่งเฮ็ดเทื่อเดียวละ นาบ้านเฮา นาธรรมชาติครับ ก็เอาไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันครับ ขอบคุณสำหรับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งชมกันนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ